ใครสายข้าวมันไก่ครับต้องตามผมมาด่วนเลยครับวันนี้ผมจะพามาลุยร้านข้าวมันไก่เจ้าดังย่านนวลจันทร์ครับข้าวมันไก่หน้าหนวดครับผมขอเปิดเมนูแรกด้วยเมนูที่ผมตกหลุมรักเข้าเต็มๆครับบะหมี่แบนไก่กรอบเส้นบะหมี่เนี่ยแบนเหนียวนุ่มคลุกซอสเข้มข้นโปะมาด้วยไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆกัดคำเดียวคือโอ้โหกรอบจริงจังครับแล้วไก่ก็หมักเข้าเนื้อครับชุ่มไม่แห้งเลยฮะและใครทีมข้าวครับก็ต้องลองข้าวมันไก่ต้มครับเนื้อไก่เนี่ยนุ่มมากข้าวมันนี่ก็หอมข้าวเรียงเม็ดสวยเลยทีเดียวไม่มันเลี่ยนครับหรือจะเปลี่ยน feel เป็นข้าวมันไก่ทอดที่นี่ทอดกรอบแบบไม่เกรงใจใครราดด้วยน้ำจิ้มไก่สูตรเปรี้ยวหวานเค็มครบรสเลี่ยนได้ดีมากๆครับแต่ถ้ายังไม่พอก๋วยเตี๋ยวไก่จัดไปเลยครับทีเด็ดที่ผมไม่คิดว่าจะเด็ดขนาดนี้นะครับน้ำซุปร้อนๆกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยลอยขึ้นมาแต่ไกลเลยครับรสชาตินี่กลมกล่อมแบบซดหมดถ้วยเลยนะครับน่องไก่ในชิ้นใหญ่ๆเนื้อไก่ก็ใส่มาแบบเต็มๆนะครับนุ่มแบบไม่ต้องเคี้ยวนานผักสดเครื่องเคียงหยิบฟรีแบบไม่อั้นเติมแบบไม่ต้องเขินเลยครับแนะนำเลยนะอันนี้ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มครับสาขานี้อยู่ตรงข้ามวัดนวลจันทร์เลยนะครับข้าวมันไก่หน้าหนวดอร่อยจนต้องยกนิ้วให้ครับ